สวัสดีค่ะ หนูปลายฟ้าอภัยรัตน์ หนูจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเสื้อผ้าที่มีลวดลายที่สวยงาม และเป็นมรดกของชาวภูเก็ตค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเสื้อเคบายาที่หนูใส่นั่นเองค่ะ และทางเราเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสพูดคุยและสัมภาษณ์กับบุคคลที่เชี่ยวชาญเรื่องเคบายาค่ะ และบุคคลท่านนี้ได้มีการสะสมเสื้อเคบายาที่มีอายุราว หนึ่งร้อย ปีค่ะ
สวัสดีคุณแม่แดงแล้วก็สวัสดีป้าเล็กนะคะ วันนี้เนี่ยพวกหนูนะคะได้มีโอกาสได้เดินชมผ้าเคบายาที่จัดแสดงไว้ พวกหนูเนี่ยอยากทราบถึงว่าเสื้อเคบายาเนี่ยนะคะมีกี่ประเภทแล้วก็แต่ละประเภทเนี่ยนะคะ ใช้ในการใส่ไปในงานอะไรบ้างค่ะ
เสื้อเคบายานี่มีมีแบ่งออกมาหลายแบบนะลูกนะ
จริงๆมันก็มีตั้งแต่เนี้ยค่ะ ให้ให้ดูให้คุณแม่เอาให้ดูก็ได้
นี่ในรูป
นะ ในรูปมีตั้งแต่ชุดอ่าเขาเรียกครุยดอกพิกุลนะคะ ก็คือชุดในหัว
อันนี้คือลายดอกพิกุลนะลูกนะเป็นเสื้อตัวยาว
อืม
คือไล่ตั้งแต่ชุดแต่งงานอ่ะเล็ก
อ่ะเนี่ยก็เป็นชุดเจ้าสาว นะคะ ก็ใส่เป็นชุดเจ้าสาว เขาก็จะต่างกันตรงที่ว่าเปลี่ยนจากมงกุฎนะคะ ธรรมดามาเป็นมงกุฎดอกไม้ไหวหรือที่เขาเรียกหัวกวนนะคะ ก็คืออ่าพอใส่มงกุฎอันนี้เข้าไปปั๊บก็จะเป็นเจ้าสาวเลย
คือให้มันสะดวกกับการทำงานอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเราเอามาเป็นสั้น
ค่ะ เนี่ยก็จะเป็นครุยสั้นใช่ไหมคะปลายตรงกับครุยสั้นปลายแหลมเนี่ยมันก็จะมีปลายแหลมกับปลายตรง อันนี้รู้สึกปลายแหลมนะคะ เห็นไหมอ่าก็คือรูปแบบก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าตัดให้สั้นขึ้นเพื่อให้ง่ายนะคะ ต่อการทำกิจกรรมนะ ก็ อ่าแล้วก็ยังจะมี มีเป็นที่เราเรียกยะหยากันนะคะ
ต่อมานะคะ ในฐานะที่เอ่อคุณแม่แดงแล้วก็คุณป้าเล็กนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ช่วยผลักดันให้เคบาย่านะคะ ได้รับมรดกโลกของพื้นเมืองภูเก็ต มีความรู้สึกภูมิใจหรือรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจภูมิใจลูกนะคะว่าเราได้เพื่อนบ้านอ่ะเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอ่ะ
คำถามต่อมานะคะ เนื่องจากว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าสมมุติเราเนี่ยนำชุดเคบาย่านะคะมา mix กับเสื้อผ้าใหม่ๆ เช่นการใส่เสื้อเคบาย่าคู่กับยีนเนี่ย คุณแม่แดงและป้าเล็กมีความรู้สึกยังไง และมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
บางทีเราก็ต้องที่จะพูดว่าถูกหรือผิดเพราะไหนว่ามันก็ไม่ผิดเราถูกทั้งหมดนะคะ เอ่อ คือแล้วแต่ความเหมาะสมสถานที่เราไป
แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดยังไงกับเด็กสมัยใหม่คะ
เด็กสมัยใหม่นะลูก ป้าแดงว่าน่ารัก น้องเล็กให้
อ่าเอาจริงๆนะคะ
นะ
ขอชื่นชมเลย กับความคิดที่จัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นนี่แหละเป็นการส่งเสริมและเป็นการต่อยอดที่ดีที่สุดการที่ให้พวกน้องๆเนี่ยมาช่วยทำในลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณเลยนะคะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะคะมันเป็นการต่อยอดที่ดีที่สุดเลยค่ะโอเคค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ